สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะสาระสำหรับวันนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเคล็ดลับการใช้ LINE application ในเรื่องการตั้งค่าเพื่อให้ได้วีดีโอคอลที่มีคุณภาพดีที่สุดครับ แม้ว่าเราจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ การตั้งค่าด้วยวิธีนี้จะสามารถช่วยได้ครับผม เราแตะเปิดไปที่ LINE application ครับ จากนั้นครับเรามาเลือกที่การตั้งค่าฟันเฟืองมุมขวาด้านบนตรงนี้ครับ จากนั้นครับมาเลือกที่คำว่าการโทรครับผมมาเลือกการโทรตรงนี้ครับ แตะเข้าไปฮะคุณผู้ชมครับ และเลื่อนขึ้นมาครับ เราจะพบกับคำว่าการตั้งค่าขั้นสูงสำหรับการโทรครับผมโทรครับ แตะเข้าไปเลยนะฮะ จากนั้นครับคุณผู้ชมเลื่อนขึ้นมานะฮะเลื่อนขึ้นมาครับผมตรงที่คำว่าปิดใช้งานฟังก์ชันอื่นสำหรับวีดีโอคอลซึ่งการเปิดนะครับเราก็มาแตะที่เจ้าเครื่องหมายตรงนี้ครับผมแตะเครื่องหมายตรงนี้ไว้ครับผมจากนั้นฮะเราจะดูรายละเอียดกันนิดนึงว่าการปิดใช้งานฟังก์ชันอื่นสำหรับวีดีโอคอลเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรเขาก็จะบอกไว้นะครับว่าหากประสบปัญหาคุณภาพการโทรวีดีโอคอลเฉพาะวีดีโอคอลนะครับเราขอแนะนำให้เปิดใช้งานตัวเลือกนี้ เพื่อปิดฟังก์ชันอื่น ๆ ในวีดีโอคอลเช่นอวตารหรือเอฟเฟกครับผม เจ้าอวตารหรือเอฟเฟกต่างๆ ในการวีดีโอคอลให้เป็นรูปตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะใช้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ ซึ่งมันต้องใช้พลังงานของเครื่องด้วย มันต้องใช้ปริมาณของอินเทอร์เน็ตที่มากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นในการที่เปิดการใช้งานนะฮะ เปิดใช้งานการปิดครับ เอาง่ายๆ การปิดการใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับ ก็จะช่วยให้การวีดีโอคอลของเรามีคุณภาพที่ดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมครับ มีอีกตัวหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือ คุณภาพวีดีโอคอลแบบตัวต่อตัวนะครับ ไม่นับรวมกันวีดีโอคอลแบบกลุ่มนะครับ เราสามารถที่จะเลือกภาพความละเอียดสูง หรือจะเลือกภาพแบบมาตรฐานตรงนี้ก็สามารถช่วยให้การใช้งานดีขึ้นได้เช่นกันครับ คุณผู้ชมฮะลองดูครับผมปรับอะไรได้ปรับครับ บางครั้งเราอยู่ในพื้นที่ที่มีเพียงแค่ 3G หรือ 4G อ่อนๆ แบบนี้ การตั้งค่าแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีทีเดียวเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ